ในสหรัฐมีการขโมยรถเกิดขึ้นทุก 29 วินาที เป็นโจรคงเหนื่อยน่าดู น่าเสียใจว่าถ้ารถคุณหายแล้วก็มีโอกาสถึง 40% ที่คุณจะไม่ได้เห็นมันอีก แต่ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป เทคโนโลยีสมัยใหม่อาจทำให้การขโมยรถเป็นเรื่องของอดีต และพวกเขาทำได้อย่างไร
ฉันจอดรถเชฟวี่สีฟ้าของฉัน
โซฟีเพื่อนน่าสงสาร เธอซื้อของที่ห้างเหมือนเดิม แต่เมื่อเธอมาที่ลานจอดรถ ดูเหมือนว่ารถของเธอหายไปแล้ว โดยไม่รอเธอเลย โซฟีเป็นหนึ่งในคนอเมริกัน1 ล้านคนที่ตกเป็นเหยื่อการขโมยรถในแต่ละปี
ขอบคุณสำหรับข้อมูลครับคุณผู้หญิง
ที่เธอทำได้คือแจ้งความเรื่องรถถูกขโมย แต่เป็นเรื่องยากที่จะเจอรถที่ถูกขโมยในเมืองใหญ่ และหนุ่มๆในชุดสีฟ้าหรือดำหรือเบจก็สรุปว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า โชคดีที่รถของโซฟีติดตั้งสิ่งที่เรียกว่าตัวช่วยรถถูกโจรกรรม เมื่อเธอแจ้งความว่ารถถูกขโมย เธอบอกตำรวจว่ามันมีอุปกรณ์ต้านอาชญากรรมชิ้นนี้อยู่ และพวกเขาก็โทรหาชายคนนี้ บิลทำงานให้กับ OnStar บริษัทที่สร้างอุปกรณ์ฉลาดชิ้นนี้ call center ของพวกเขาที่นี่ชี้ตำแหน่งรถถูกขโมยได้เดือนละ 600 คัน ไม่กี่วินาทีหลังจากบิลได้รับแจ้งจากตำรวจ เขาก็ชี้ตำแหน่งรถของโซฟีได้ โดยอาศัย SatNav ของเธอ
เราได้ตำแหน่งรถที่ถูกขโมยแล้ว
แน่นอนว่าโจรขโมยรถฉลาดฉลาดจะรู้อุบายนี้ได้ในไม่ช้า และคงรับมือด้วยการแกะ SatNav ของโซฟีโยนทิ้งออกนอกหน้าต่างไป ยกเว้นที่นี่ที่โรงงาน General Motors ในดีทรอยต์พวกเขาต้องมั่นใจว่ามันจะไม่เกิดขึ้น รถของโซฟีเป็นหนึ่งในรถยนต์กว่า 5 ล้านคัน ที่ติดตั้งกล่องโลหะเล็กๆ ที่มีระบบคอมพิวเตอร์ต้านอาชญากรรม OnStar มันติดอยู่กับตัวรถจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าถึงมัน และมันก็ต่อตรงเข้ากับเครื่องยนต์และแชสซี ถ้าไม่มีกล่องก็ขับไปไหนไม่ได้ กล่องเล็กๆนี้มีโมเด็มเคลื่อนที่ ดังนั้นรถจึงสามารถติดต่อกับคอมพิวเตอร์ของ call center ได้ ตราบเท่าที่รถยังอยู่ในสายตาของดาวเทียมอย่างน้อย 4 ดวง จากกว่า 30 ดวงที่ให้สัญญาณ GPS SatNav ก็สามารถชี้ตำแหน่งได้ โดยผิดไม่เกิน 10 เมตร
รถกำลังเคลื่อนที่
แต่โซฟียังไม่ได้รถคืน ปัญหาก็คือพวกที่ขโมยรถอยู่ประจำมักไม่ใช่พวกที่ขับรถปลอดภัย และการโน้มน้าวให้พวกเขาหยุดก็ต้องใช้เล่ห์เพทุบาย จะโรยเรือใบที่สามารถหยุดรถได้ภายใน 100 เมตรก็ได้ แต่ต้องรอกันหน่อย หรือจะใช้วิธีเบียดออกข้าง หรือที่เรียกกันว่า pit maneuver แต่การทำเช่นนี้ไม่ถูกที่อาจกวาดทางเท้าไปทั้งแถบ ลงท้ายแล้วจึงต้องไล่ล่ากันด้วยความเร็วสูง ซึ่งอาจเป็นอันตรายถึงตายได้1 ใน 3ของผู้เสียชีวิตจากการไล่ล่า ก็คือผู้ไม่รู้อิโนอิเน แต่กล่อง OnStar ทำงานโดยไม่ต้องเสียเหงื่อ มันเหมือนกับเรื่องเฮอร์บี้ คือเป็นรถเองที่จับคนร้าย จากศูนย์สั่งการไฮเทค เชตฮูเบอร์นายใหญ่ของ OnStar อธิบายให้ฟังว่ามันเป็นอย่างไร
เราเอื้อมมือไปยังรถได้จากอวกาศแล้วก็ดับเครื่องยนต์ให้คนร้ายทำอะไรไม่ได้ ถ้าคุณอยู่ในรถติด OnStar และเป็นคนร้ายก็เป็นวันซวยของคุณแล้ว
ทุกอย่างเป็นไปได้เพราะรถไม่ได้เป็นอย่างที่เคยเป็นแล้ว ทุกวันนี้พวกมันติดตั้งสมองกลหรือที่เรียกกันว่าชุดควบคุมเครื่องยนต์ นี่จะควบคุมเกือบทุกอย่างที่เครื่องยนต์ทำ กลับมาที่โรงงานกล่องต้านอาชญากรรม OnStar แต่ละกล่องจะต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นี่ บิลคุยกับกล่อง กล่องคุยกับสมองกลแล้วสมองกลก็แนะนำว่ารถต้องทำอะไร บนฟรีเวย์การไล่ล่ากำลังดำเนินไปตำรวจคิดว่าเจอรถที่ถูกขโมยแล้วแต่พวกเขาต้องการตรวจสอบ บิลเริ่มสั่งการ
ให้สัญญาณไฟ
อย่างแรกที่เขาบอกให้เฮอร์บี้ทำนั่นก็คือให้สัญญาณไฟ ตำรวจพบรถแล้ว และเริ่มเข้าประชิดแต่หัวขโมยไหวตัวทันและเริ่มเหยียบหนี ตำรวจบอกบิลว่าการไล่ล่าเริ่มแล้วแล้วบิลก็กระซิบกับกล่อง OnStar บิลคุยกับกล่อง กล่องคุยกับสมองกลแล้วเฮอร์บี้ก็ตัดสินใจว่าพอกันทีกับเรื่องขโมยรถ แม้ขโมยจะพยายามเหยียบหนีแต่รถกลับชะลออย่างนิ่มนวลแล้วก็หยุด เปิดโอกาสให้ตำรวจเข้ามาสวมกุญแจมือ ดังนั้นหัวขโมยทั้งหลายยุคการขโมยรุ่นคุณปู่กำลังจะเป็นอดีตไปแล้ว